เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับผู้หญิงคนนี้เธอก็ได้แต่งงานกับวิศวกรหนุ่มคนหนึ่งแต่ก่อนหน้านี้เธอก็พยายามเลือกผู้ชายที่มีเสน่ห์มาตลอดแต่ด้วยความที่เธอไม่เคยสมหวังเลยสักครั้งหนึ่งเพราะงั้นเธอก็เลยเลือกแต่งงานกับผู้ชายบ้านๆดูบ้างแต่ความจริงที่เธอต้องเจอก็คือผู้ชายคนนี้แม่งน่าเบื่อเหลือเกินและสุดท้ายเธอก็เลือกไปเป็นชู้กับญาติสามีตัวเองจากนั้นไม่นานสามีของเธอก็โดนฆ่าทางตำรวจก็มั่นใจมากว่าคนร้ายก็คือเมียนี่แหละเพราะงั้นทางตำรวจก็พยายามเค้นความจริงออกมาแต่ความจริงไม่มีใครรู้เลยว่าสามีภรรยาคู่นี้รักกันมากแค่ไหนแล้วถ้ารักกันมากขนาดนี้คำถามก็คือทำไมเธอถึงฆ่าสามีตัวเองและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องฮาซีนดิลรูบาถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ผู้หญิงที่กำลังให้อาหารหมาอยู่ตรงนี้เธอก็มีชื่อว่าลานีแต่ว่าอยู่ๆบ้านของเธอก็เกิดระเบิดขึ้นมาพอเธอรีบวิ่งไปดูเธอก็เห็นว่าสามีของเธอได้เสียชีวิตไปแล้วและสิ่งที่ยืนยันเรื่องนี้ก็คือรอยสักบนข้อมือของสามีของเธอแล้วพอทางตำรวจลองมาตรวจสอบที่เกิดเหตุพวกเขาก็คิดว่าศพของลิชูไม่น่าจะโดนเผาตายอย่างเดียวนะเพราะว่ามันมีบาดแผลขนาดใหญ่อยู่ตรงศีรษะของเขาด้วยซึ่งบาดแผลนี้น่าจะโดนก่อนเหตุระเบิดด้วยซ้ำและส่วนศพของลิชูก็โดนเผาจนไหม้หมดเลยสิ่งที่ตรวจสอบได้ก็เหลือแค่มือของเขาแค่ข้างเดียวทางตำรวจก็คิดว่ามองยังไงมันก็ไม่ใช่อุบัติเหตุถ้าเราหาอาวุธสังหารเจอยังไงเราก็จับเธอได้ย้อนกลับไปเมื่อหกเดือนก่อนผู้ชายคนนี้เขาก็คือลิชูลิชูเขาก็ทำงานเป็นวิศวกรไฟฟ้าชีวิตของเขาก็จืดชืดแทบไม่มีอะไรเลยตอนนี้เขาก็อายุสามสิบสองปีและแม่ของเขาก็อยากให้เขาแต่งงานเหลือเกินเพราะงั้นแม่ของเขาก็พยายามหาคู่ให้ตลอดด้วยความที่เขาคุยกับผู้หญิงไม่ค่อยเป็นพอคุยไปคุยมาดันไปคุยเรื่องของแฟนเก่าผู้หญิงซะงั้นและแถมผู้หญิงก็ยังดูรักแฟนเก่าของเธอมากอีกลิชูเขาก็ตัดใจและชาตินี้คงไม่มีเมียแน่นอนแต่ว่าแม่ก็ยังไม่เลิกความพยายามรอบนี้คนใหม่ไม่ต้องห่วงแม่คัดมาอย่างดีแล้วแถมดวงของทั้งสองคนที่สมพงษ์กันด้วยนะอาจารย์เขาบอกมานี่คู่ชีวิตชัดๆระหว่างทางไปบ้านของลานีแม่ก็พูดไม่หยุดผู้หญิงคนนี้นะทั้งสวยทั้งน่ารักดีอย่างโน้นอย่างนี้การศึกษาก็ดีเรียนจบถึงปริญญาโทลิชูก็เซ็งเซ็งพากูมาเจอใครก็ไม่รู้แต่พอเขาเห็นหน้าลานีเท่านั้นแหละใช่เลยนี่ทางของเราเลยทีนี้พ่อแม่ของลานีก็เอาของมาต้อนรับเธอก็ไม่อยากจะคุยหรอกของกินพวกนี้ลูกสาวของเธอเป็นคนทำหมดเลยแม่ของลิชูก็ชอบทำอาหารเก่งขนาดนี้น่าเปิดร้านขนมเนาะและส่วนตัวลานีเองก็เหมือนจะสนใจลิชูเหมือนกันปกติแล้วลานีเธอก็ไม่ใช่ผู้หญิงแนวใส่ซื่อเท่าไหร่ก่อนหน้านี้เธอก็มีแฟนมาหลายคนไม่เหมือนกับลิชูเพราะแฟนของเธอแต่ละคนนี่เฟี้ยวๆทั้งนั้นป้าก็แนะนำว่าผู้ชายแบบนั้นมันอยู่กันไม่ได้ตลอดชีวิตหรอกนี่ต้องผู้ชายเรียบง่ายแบบลิชูเนี่ยถึงอยู่กันได้นานเนี่ยแถมพ่อของเธอบอกว่าดวงสองคนยังสมพงษ์กันอีกนะตลอดสองปีที่ผ่านมาก็เจอแค่ลิชูกับอีกคนหนึ่งหรือถ้าไม่อยากได้ลิชูจะเอาคนนี้แทนไหมลานีเธอก็เลยบอกให้ป้าไปเรียกให้ผู้ชายมาคุยด้วยหน่อยพอลิชูเดินเข้ามาเขาก็คิดแล้วว่าเขาจะคุยอะไรดีวะลานีเธอก็เลยแนะนำตัวให้ฟังว่าเธอทำงานอะไรนิสัยเป็นยังไงและที่สำคัญถ้าเกิดว่าแต่งงานกับเธอโชคดีก็จะมีอยู่สองข้อคุณก็จะได้ผู้หญิงสวยเป็นเมียแล้วก็เซ็กซี่ด้วยโอ้โหนี่มันทางของเรา ชัดๆลานีเธอก็เล่าให้ฟังว่าเธอชอบอ่านนิยายเรื่องหนึ่งนักเขียนคนนั้นมีชื่อว่าเดนิสเป็นนักเขียนที่โคตรฉลาดเลยลิชูก็ไม่รู้จักเพราะว่าเขาไม่เคยอ่านนิยายมาก่อนลานีก็ถามว่าแล้วถ้างั้นคุณมีงานอดิเรกอะไรมั่งเนี่ยเขาก็คิดอยู่พักหนึ่งปกติเขาก็ทำงานอย่างเดียวด้วยเอาช่วงวันหยุดไงคุณไม่ทำอะไรเลยเหรอมันก็มีนะบางคนก็เรียกให้เขาไปซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ามั่งพอดีว่าเขาเป็นวิศวกรไฟฟ้าไงก็เลยพอซ่อมได้ลานีเธอก็เลยลองของสักหน่อยไหนลองซ่อมพัดลมตัวนี้ดิฮะให้ซ่อมตอนนี้เนี่ยนะพอแม่เข้ามาดูโอ้ตายแล้วแบบนี้ว่าที่ลูกสะใภ้มายืนสั่งผัวตัวเองแบบนี้ได้ไงพอลิชูกลับมาที่บ้านแม่ก็บอกเลยว่าแม่ไม่ปลื้มนะเนี่ยแม่ไม่ปลื้มแต่มันทางของผมไงเพราะงั้นเขาอยากแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้เลยแม่ก็ยิ่งไม่เห็นด้วยไม่ไหวหรอกลูกเอ้ยดูทรงแล้วผู้หญิงคนนี้น่าจะแรงใช้ได้เลยนะลิชูเขาก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเพราะยังไงนี่แหละทางของเขาแน่นอนหลังจากนั้นลิชูเขาก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์มาใหม่เพื่อรอต้อนรับเจ้าสาวของเขาเลยเขาก็จินตนาการไปไกลแล้วว่าชีวิตการแต่งงานของเขาต้องมีความสุขแน่นอนขนาดนิยายที่ลานีบอกว่าสนุกเขาก็ลองซื้อมาดูแค่นั้นไม่พอเขายังสักชื่อของเธอไว้ที่ข้อมืออีกและสุดท้ายทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกันทีนี้กลับมาที่ปัจจุบันสารวัตรเขาอ่านประวัติของลิชูเรียบร้อยสามีของคุณนี่ประวัติดีขนาดนี้เขาถึงกับขนาดสักชื่อเมียตัวเองไว้ที่ข้อมือเลยแต่ว่าเมียอย่างคุณกลับระเบิดผัวตัวเองทิ้งเนี่ยนะผู้หญิงแบบนี้มันต้องเลวขนาดไหนเนี่ยถึงทำแบบนี้ได้เนี่ยลานีเธอก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำสักหน่อยทั้งหมดมันเป็นแค่อุบัติเหตุเธอไม่รู้เรื่องเลยถ้างั้นคุณจะบอกว่าชีวิตคู่ของคุณมีความสุขว่างั้นเถอะมันก็ไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นหรอกมันก็มีทะเลาะกันบ้างซึ่งตอนที่ลานีเดินทางมาที่บ้านของลิชูครั้งแรกเธอก็ดันไปเห็นอีกบ้านหนึ่งต้อนรับเจ้าสาวอย่างอลังการเลยแต่ว่าส่วนของเธอนี่ไม่ได้มีอะไรพิเศษสักนิดและเมืองที่ลิชูอยู่ก็เป็นเมืองบ้านนอกไม่เหมือนกับเมืองเดลีของเธอแล้วพอกลับมาถึงบ้านลานีเธอก็ถามว่านี่ลิชูคุณเป็นคนไม่มีเพื่อนเลยใช่ไหมเมื่อกี้เธอเห็นเจ้าบ่าวคนนึงพาเพื่อนมาต้อนรับเจ้าสาวเต็มเลยลิชูก็งงๆว่าเขาทำผิดอะไรเนี่ยเขาก็เห็นว่ามันดึกแล้วไงก็เลยไม่ได้ชวนใครมาฉลองเลยแล้วแถมวันนี้ฝนก็ดันมาตกหนักอีกพูดไปพูดมาฝนก็สาดเข้ามาในห้องลิชูเขาก็เลยหาผ้ามาเช็ดส่วนลานีเธอก็นอนดีกว่าน่าเบื่อเหลือเกินและคืนแรกของการที่ทั้งสองคนเข้าย้ายมาอยู่ด้วยกันก็จบด้วยที่ว่าต่างคนต่างนอนพอเช้ามาทุกคนในบ้านก็ตื่นกันหมดแต่ว่าปกติลานีเธอก็ตื่นสิบโมงกว่าอยู่แล้วไงแม่ยายมองตาเขียวมาเลยแล้วพอจะกินชาเอ้าชาหมดอีกลิชูเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปชงให้ใหม่ช้าก่อนลูกรักนั่งเฉยๆก่อนมึงอ่ะนี่ลูกสะใภ้รู้ไหมว่าวันนี้เพื่อนบ้านจะมาที่บ้านของเรานะงั้นขอแนะนำว่าให้ไปเตรียมอาหารหรือว่าอะไรแบบนี้ก่อนดีไหมลานีเธอก็บอกว่าเธอทำกับข้าวไม่เป็นหรอกขนาดชาเธอยังชงไม่เป็นเลยเดี๋ยวนะกูว่าไม่ใช่ละวันนั้นที่ไปที่บ้านแม่ของเธอบอกว่าเธอทำกับข้าวเองนี่โอ้โหแม่เธอก็โม้ไปเรื่อยอย่าไปเชื่ออะไรมากเลยเอาแล้วที่แม่เอาโปรไฟล์มาให้ดูนี่ไม่ใช่เรื่องจริงเลยหรือไงไหนบอกว่าลูกสาวเป็นคนมีพรสวรรค์แล้วก็เรียบร้อยมากพรสวรรค์เธอก็มีเธอเสริมสวยได้ทุกอย่างอ่ะจะทำสีผมแว็กขนกดสิวเธอทำได้หมดอ่ะรู้ว่าแม่อยากจะแว็กบิกินี่ไหมเธอทำให้ได้นะตายห่าแล้วกูได้ช่างเสริมสวยแทนที่จะเป็นลูกสะใภ้ซะงั้นอย่าว่าแต่ของเธอเลยขนาดป้าเองยังเขียนเรื่องโกหกส่วนสูงของลูกชายอยู่เลยพอมาเจอตัวจริงเตี้ยกว่าที่คิดไว้ตั้งเยอะอ้าวไฟเริ่มไหม้มาทางกูแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปชงชาเอง พอในคืนที่สองลิชูเขาเห็นเมียของเขาใส่ชุดออกมาแล้วในหัวก็คิดแล้วคืนนี้แหละกูต้องเกิดให้ได้และระหว่างนี้ลานีเธอก็ชวนคุยไปเรื่อยเธอก็ถามว่าก่อนหน้านี้แม่ของคุณจับคู่ใครมามั่งเนี่ยคุณคงไม่ถูกใจใครสักคนเลยใช่ไหมถึงได้มาแต่งงานกับเธอแล้วแทนที่นี่เขาจะโกหกไปก่อนกลับบอกความจริงหมดเลยอันที่จริงมันก็มีคนถูกใจเขาคนหนึ่งนะและแถมลิชูชมผู้หญิงคนนั้นไม่หยุดทำอาหารก็เก่งเป็นผู้หญิงเรียบร้อยเรียนจบปโทด้วยจบเลยลิชูเขาก็โดนด่าจนต้องหนีไปนอนในห้องน้ำพอตื่นเช้ามาเขาก็รู้ว่าวันนี้เขาต้องเจออะไรอีกเนี่ยด้วยความที่ลานีไม่มีอะไรทำเธอก็เลยจับพ่อลิชูย้อมผมซะเลยแม่ก็บอกให้ลิชูช่วยสั่งสอนลูกสะใภ้หน่อยเนี่ยมันปล่อยให้แม่ทำกับข้าวคนเดียวเนี่ยและส่วนตัวเองนั่งเล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวช่วยทำกับข้าวเองโอ้แม่จะเป็นลมหนักทั้งลูกสะใภ้ทั้งลูกกูเลยแล้วในเย็นวันนั้นลิชูเขาก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาเพื่อนโอ้โหเรื่องนี้จัดการไม่เห็นยากเลยเพื่อนเองก็แค่หางานให้เมียเองทำไงไม่ใช่คอยเลี้ยงเมียปล่อยให้เมียอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรแบบนี้อย่างเช่นตื่นมาเจ็ดโมงก็ต้องมาชงชาสักสิบโมงก็ไปซักเสื้อผ้าเมียเองไม่เคยทำเรื่องแบบนี้มาก่อนมันก็ต้องฝึกไงและส่วนตัวมึงเองเนี่ยก็ต้องดึงนิดนึงไม่ใช่เมียตะคอกทีนึงก็หลอนไปหมดส่วนลานีก็โทรปรึกษาแม่เหมือนกันว่าเอาไงดีแม่ก็บอกว่าตอนนี้ให้ใจเย็นก่อนไหมเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็ต้องใช้เสน่ห์คุมผู้ชายให้อยู่พอผู้ชายเชื่อฟังจะด่าเท่าไหร่ก็ไม่มีใครว่าเพราะงั้นเดือนแรกที่อยู่ด้วยกันเนี่ยทำตัวเป็นนางฟ้าไปก่อนพอผัวเชื่อฟังเมื่อไหร่นั่นแหละโอกาสของเราเลยถึงตอนนั้นก็ค่อยเผยร่างจริงออกมาเข้าใจไหมทั้งสองคนก็ได้ร่ำเรียนวิชามาเรียบร้อยละลิชูเขาก็ซ้อมดึงหน้าเต็มที่แต่พอเจอนมเข้าไปแพ้ทางอีกส่วนลานีก็งงไม่ได้ผลเลยเนี่ยพอถึงตอนสิบโมงเอาอีกแล้วเฮ้ยไปรีดผ้าดิซ้อมมาอย่างดีพอทำจริงได้เฮ้ยคำเดียวเจอแบบนี้เข้าไปแพ้ทางอีกแล้วกูสุดท้ายเขาก็ต้องมารีดผ้าเองยิ่งรีดผ้าก็ยิ่งไม่มีสมาธิเลยแล้วมันก็จบที่ไปคุยกับเพื่อนเหมือนเดิมไม่ได้ผลเลยเพื่อนมีอย่างอื่นแนะนำไหมไม่เห็นยากเลยในเมื่อไม่ถนัดพูดการกระทำนี่แหละสำคัญที่สุดเพราะงั้นนะช่วงกลางดึกนี้จัดเต็มไปเลยเอาให้ร้องขอชีวิตเลยและส่วนยาโดปอะไรมีเท่าไหร่มึงกินให้หมดถ้าทำให้เมียติดใจได้ยังไงเธอก็เชื่อฟังแน่นอนลิชูก็เข้าใจแล้วคืนนี้เจอกันเขาก็ซ้อมเต็มที่เลยคืนนี้มันต้องมีคนร้องขอชีวิตกันมั่งแล้วพอจะทำจริงอะไรก็ไม่รู้แม่งวุ่นวายไปหมดจับหัวโขกเตียงมั่งผ้าพันตัวกันมั่งแล้วพอเคลียร์ปัญหาพวกนี้จบสักทีลิชูเขาก็จัดให้แบบไดทูเลยเรียกได้ว่าแค่เฉียวก็เรียบร้อยแล้วส่วนลานีเธอยังงงอยู่เลยว่านี่เธอโดนแล้วใช่ไหมพอเรียกให้มาทำต่อก็ไม่ตื่นแกล้งหลับอีกตอนเช้ามาแม่ก็โทรมาถามว่าเป็นไงมั่งลานีเธอก็ด่าผัวตัวเองให้แม่ได้ยินด้วยซ้ำเธอก็ว่าแล้วว่าคุมถุงชนมันไม่ได้เรื่องหรอกผู้ชายมันไม่ได้มีความพยายามอะไรตั้งแต่แรกด้วยซ้ำแล้วยิ่งเรื่องบนเตียงยิ่งกว่าไม่พยายามอีกเชื่อไหมถอดกางเกงนานกว่านี้เลยลิชูเองเขาก็ได้ยินที่ลานีพูดทั้งหมดเขาก็น่าจะเชื่อแม่ว่าเขารับมือผู้หญิงแบบนี้ไม่ไหวจริงๆแล้วหลังจากนั้นลิชูเขาก็ไม่อะไรกับชีวิตครอบครัวแล้วมาทำงานให้ไวกลับบ้านให้ดึกพอกลับมาถึงบ้านเขาก็รีบเข้านอนหรือไม่ถ้าไม่มีงานทำเขาก็มานั่งกินเหล้ากับเพื่อนรอให้ลานีนอนก่อนแต่รอบนี้ลานีเธอก็ถามลิชูว่าหลบหน้าเธอทำไมเนี่ยก็คุณเอาเรื่องส่วนตัวไปคุยกับแม่ของคุณไงเขาก็ไม่เข้าใจเลยว่าลานีเลือกแต่งงานกับเขาทำไม ผู้ชายแบบไหนที่ลานีอยากได้เป็นสามีกันแน่ก็คนอารมณ์ดีตลกขี้เล่นแล้วก็เป็นคนที่คลั่งรักแฟนตัวเองนิชูก็บอกว่าคงไม่ใช่เขาแล้วแหละเพราะว่าเขาไม่มีสักข้อเลยหลังจากนั้นชีวิตคู่ของทั้งสองคนก็หนักกว่าเดิมต่างคนก็ต่างอยู่กันไปแล้ววันนี้ที่ลานีออกมาด้านนอกเธอก็บังเอิญเห็นลิชูคุยอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งอ๋อนี่ใช่ไหมที่บอกว่ามาทำงานเธอก็ถามผู้หญิงคนนี้ว่าแน่ใจนะว่าจะเอาผู้ชายคนนี้เป็นสามีเธอขอบอกเลยผู้ชายคนนี้แม่งไม่เคยพยายามอะไรด้วยซ้ำขนาดแต่งงานกันยังมีอะไรกับเธอแค่รอบเดียวเองแล้วแถมรอบเดียวยังไม่ถึงสามวิด้วยพอกลับมาที่บ้านลานีเธอก็โทรถามแม่ว่าเธอกล่าวว่าจะไปที่บ้านสักสองสามวันได้ไหมเนี่ยแม่ก็บอกไม่ได้หรอกมันดูไม่ดีอะดิและอีกอย่างหนึ่งลูกยังไม่ได้ไปฮันนีมูนเลยทีนี้ลานีเธอก็เลยมาถามลิชูเรื่องฮันนีมูนลิชูเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรแถมฉีกตั๋วฮันนีมูนทิ้งด้วยซ้ำความสัมพันธ์ปกติก็ว่าหนักและรอบนี้หนักกว่าเดิมแต่จากนั้นไม่กี่วันลูกพี่ลูกน้องของลิชูก็มาหาที่บ้านผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่านินนินเขาก็กล่าวว่าจะมาอยู่ที่นี่สักสองสามวันพอลานีเธอเห็นนินใช่เลยนี่แหละทางของเธอเลยแม่ก็บอกว่านินเป็นไกด์นักท่องเที่ยวอ่ะคอยพานักท่องเที่ยวไปล่องแพยางอะไรแบบเนี้ยแต่พอลิชูกลับมาที่บ้านนินก็เพิ่งรู้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่และดูเหมือนป้าของเขาก็ไม่ค่อยชอบลานีด้วยไม่ว่าลานีจะทำอะไรเธอก็โดนด่าตลอดทีนี้พอนินเห็นลานีนั่งอ่านนิยายอยู่เขาก็บอกว่านิยายเรื่องนี้ตอนจบสนุกดีนะพอคุยไปคุยมาแหมมีถ่ายรูปคู่ด้วยแล้วพอยิ่งลานีเห็นนินออกกำลังกายยิ่งใช่เลยนินเขาก็บอกว่าขอชาสักแก้วได้ไหมให้ไวเลยชงไม่เป็นกูก็จะชงแต่พอจะมาชงชาลิชูดันอยู่ในครัวซะงั้นเพื่อความเนียนลานีเธอก็เลยถามว่ากินชาไหมลิชูก็ตกใจไปแป๊บหนึ่งอยู่ด้วยกันมาเดือนหนึ่งไม่เคยเห็นเข้าครัวมาชงชาสักครั้งเขาก็บอกว่าถ้าชงให้ก็กินแต่ลานีเธอก็ชงไม่ค่อยเป็นหรอกสุดท้ายลิชูก็เข้ามาช่วยพอชิมปุ๊บเอออร่อยใช้ได้ละถ้างั้นเดี๋ยวเขาไปทำงานก่อนทางสะดวกและรีบเลยเดี๋ยวชาเย็นขึ้นมาจะไม่อร่อยนินเขาก็ชมว่าฝีมือใช้ได้เลยนะเนี่ยโดนชมทีนึงชื่นใจทีนี้เธอก็พยายามฝึกทำอาหารมาให้นินกินอีกแม่ก็ดีใจลูกสะใภ้เปลี่ยนนิสัยแล้วเว้ยส่วนลิชูเขาก็คิดว่าลานีทำเพื่อเขาขนาดนี้เลยเนี่ยจากนั้นอีกวันหนึ่งนินก็พาลิชูกับลานีไปล่องเรือยางด้วยกันพอลานีตกเรือเขาก็รีบว่ายไปช่วยพอยิ่งเจอแบบนี้ยิ่งคิดเลยแล้วในจังหวะที่ลานีกำลังทำอาหารอยู่นินเขาก็มาช่วยเสยผมให้กูไม่ไหวแล้วแบบนี้มันไม่ใช่ละลานีเธอก็กล่าวว่าจะขึ้นไปด่าสักหน่อยเธอก็ขอสั่งห้ามว่าอย่ามาแตะต้องตัวเธอได้ไหมเรียบร้อยเลยทีนี้ไหนๆก็เล็งกันมานานแล้วลานีเธอก็ประทับใจมากนี่แหละผู้ชายที่เธอตามหามานานและในเย็นวันนั้นแม่ของลิชูก็บ่นว่ากับข้าวที่ลานีทำมันต้องเติมเกลืออีกนิดหนึ่งแต่นินเขาก็บอกว่านี่มันก็อร่อยมากแล้วนะถ้างั้นพรุ่งนี้ทำแกงเนื้อแกะให้เขากินได้ไหมแม่ก็ไม่เห็นด้วยเธอไม่ยอมให้เอาเนื้อแกะเข้าครัวของเธอเด็ดขาดลานีเธอสนใจที่ไหนอะแล้วตั้งแต่เกิดมาเธอไม่เคยเข้าตลาดสดเลยสักครั้งหนึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่เธอยอมเข้าตลาดสดมาแล้วพอกลับมาที่บ้านแม่ของลิชูก็ไม่ยอมให้เอาเนื้อแพะเข้ามาในครัวทีนี้ลิชูเขาก็เลยต้องจัดครัวให้ใหม่กลับมาที่ปัจจุบันตอนนี้ทางสารวัตรเขาก็กำลังสอบสวนเพื่อนของลิชูพอเขาเห็นว่าลานีเดินมาที่นี่เขาก็ด่าเธอเลยว่าฆ่าลิชูทำไมรู้ไหมว่าลิชูรักเธอมากแค่ไหนแต่เธอกลับรักชู้มากกว่าผัวของตัวเองซะอีกสารวัตรไม่ต้องสอบสวนให้เสียเวลาหรอกอีนี่แหละเป็นคนฆ่าเพื่อนเขาเองซึ่งความสัมพันธ์ของนิวกับลานี ลานีเธอก็ตั้งใจแล้วว่าจะเลิกกับลิชูแล้วก็มาอยู่กับนินดีกว่าเพราะงั้นเธอก็ขอตัวไปทำอาหารก่อนแป๊บหนึ่งแล้วพอลานีทำอาหารได้สักพักหนึ่งแม่ยายก็ถามว่าจะยกกับข้าวมาทำไมตอนนี้เนี่ยลิชูตอนนี้ยังไม่ได้กลับบ้านมาเลยและส่วนนินอยู่เขาก็เก็บข้าวของแล้วก็ออกจากบ้านไปเลยเพราะงั้นเอาไปเก็บก่อนไปตอนนี้ยังไม่มีใครหิวหรอกลานีเธอก็เข้าใจแล้วว่าเธอโดนทิ้งแล้วพอลิชูกลับมาที่บ้านลิชูเขาก็ใจอ่อนและเห็นเมียเขาพยายามขนาดนี้เขาก็รู้ว่าแกงตัวนี้มันทำยากมากเพราะงั้นเราสองคนมาเริ่มกันใหม่ดีกว่าแต่ว่าลานีเธอก็สารภาพความจริงไปหมดเลยแกงหม้อนี้เธอตั้งใจทำให้นินด้วยซ้ำตอนแรกเธอกล่าวว่าจะไปอยู่กับนินแต่ว่าตอนนี้เขาก็ทิ้งเธอไปลานีเธอก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังแต่ว่าลิชูเขาก็ไม่พูดอะไรเลยสักคำหนึ่งและเช้าวันต่อมาลิชูเขาก็ไปหานินทันทีเขาก็ไม่พูดไม่จาเหมือนเดิมมาถึงแทงเลยแต่แทงได้ทีเดียวนะที่เหลือเละเองพอสงบสติอารมณ์ลงได้ทั้งสองคนก็มานั่งคุยกันนินเขาก็บอกว่าจะมาโทษเราสองคนก็ไม่ได้นะลิชูเองเป็นสามีของลานีแต่ว่ากลับไม่มีอะไรกับเธอเลยแล้วแถมยังปล่อยให้เธอเหงาอยู่บ้านคนเดียวอีกลิชูก็คิดว่าเขาโง่เองแหละเขาก็กะว่าจะทำให้ลานีพอใจแล้วค่อยมีอะไรกันแล้วพอลิชูเขากลับมาที่บ้านลานีเธอก็ถามว่านี่คุณไปไหนมาเนี่ยหน้าเละขนาดนี้ไปโดนนินกระทืบมาไงเอ้าแล้วไปให้นินกระทืบทำไมอ่ะก็เพราะว่าเขาทิ้งคุณไปไงลิชูก็ขอร้องว่าให้ลานีกลับบ้านไปดีกว่าไม่งั้นเขาได้ฆ่าลานีเข้าสักวันแน่ๆลานีก็เข้าใจเธอก็เลยกะว่าจะกลับบ้านและระหว่างที่เธอกำลังโบกรถพวกเพื่อนของนินก็ดันอยู่แถวนั้นพอดีพวกนี้ก็ถามว่าจะให้พวกเขาไปส่งไหมได้ข่าวมาลิชูมันไม่ค่อยทำการบ้านเลยเนี่ยไม่อยากจะคุยเลยลีลาพวกเขาเด็ดกว่าของนินอีกรับรองเลยว่าคุณไม่เหงาแน่นอนถ้ามีพวกเราเนี่ยทีนี้ลิชูเขาก็เดินออกมาบอกให้ลานีเข้าไปรอในบ้านก่อนลิชูเขาก็เรียกรถให้เองแล้วก็ยืนฟังไอ้พวกนี้มันแซวไปเรื่อยและส่วนลานีที่ยืนฟังอยู่เธอก็คิดว่าลิชูก็คงโดนแบบนี้ทุกวันไม่ชาวบ้านนินทาก็โดนไอ้พวกนี้นินทาและส่วนเธอถ้าหนีไปจากที่นี่มันก็จบและเรื่องนี้คนที่เดือดร้อนที่สุดไม่ใช่นินหรือว่าเธอเลยแต่ว่าคือลิชูสามีของเธอเองลานีเธอก็เลยตัดสินใจไม่กลับแล้วบ้านอ่ะและส่วนลิชูถ้าอยากจะทำอะไรกับเธอก็ตามใจและในช่วงกลางคืนลิชูเขาก็ไม่นอนด้วยเขาก็เอาแต่จินตนาการว่าไอ้สองคนนี้มันทำอะไรกันมั่งและในเช้าวันต่อมาลานีเธอกล่าวว่าจะเอาผ้ามาซักอยู่ๆเธอก็ลื่นอะไรก็ไม่รู้ตกลงมาจากบันไดลิชูเขาก็เห็นนะแต่ว่าเขาก็ไม่ช่วยลานีเธอก็หันไปดูว่าเธอลื่นอะไรบันไดแทบทุกขั้นแม่งมีแต่สบู่จากนั้นลานีเธอก็มาขอตังค์ลิชูกล่าวว่าจะเอาไปซื้อของลิชูเขาก็บอกให้หยิบเลยกระเป๋าตังค์อยู่ด้านในอ่ะและในกระเป๋าตังค์ของลิชูมันก็มีแผ่นในเนี่ยที่เธอลื่นเมื่อกี้อยู่ลานีเธอก็เริ่มคิดแล้วว่าลิชูจะฆ่าเธอจริงเหรอเนี่ยไอช็อตเมื่อกี้ถ้าลื่นผิดท่านิดนึงนี่ตายเลยนะนั่นน่ะแล้วพอถึงจังหวะทำกับข้าวก็เกือบโดนไฟคอกตายอีกแล้วก็เหมือนเดิมครั้งนี้ก็เป็นฝีมือของลิชูพอถึงช่วงเวลานอนก็เริ่มหลอนแล้วลานีเธอก็ฝันว่ากำลังโดนลิชูฆ่าแล้วพอหันมาแม่งเสือกไม่หลับอีกแล้วพอวันนี้ลานีเธอตามลิชูไปกินข้าวลิชูเขาก็ยังแดกดันเธอไม่เลิกเขาก็บอกว่าเมียเขาเนี่ยสุดยอดเลยเป็นชู้กับญาติของเขาเองชาวบ้านทุกคนก็รู้หมดทั้งหมู่บ้านมีเขาไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียวเพื่อนก็ขอตัวกลับก่อนดีกว่าดูทรงไม่น่าดีละลานีก็ถามว่าถ้าแค้นขนาดนี้ทำไมไม่ฆ่าเธอทิ้งไปเลยแน่จริงลิชูก็ผลักเธอลงไปเลยดิพอท้าแบบนี้ลิชูเขาก็เกือบทำจริงแต่พอเขาทำไม่ได้ลานีเธอก็บอกว่าถ้างั้นก็เลิกทำแบบนี้แล้วก็ยกโทษให้กันสักที ลานีก็เข้าใจแล้วว่าลิชูรักเธอมากจริงๆเพราะงั้นเองเธอก็เลยรู้สึกผิดแล้วก็ทนอยู่ที่นี่ไงแล้วพอทั้งสองคนเข้าใจกันมากขึ้นคืนนั้นก็เป็นคืนแรกเลยที่ลิชูเริ่มหลับตาลงได้แต่จะให้สองคนสนิทใจกันเลยก็คงไม่ใช่แรกๆทั้งสองคนก็ยังมีตึงๆกันอยู่มั่งแต่ว่าลานีเธอก็เริ่มปรับตัวเข้ากับที่บ้านของลิชูได้มากขึ้นลิชูเองเขาก็เริ่มสนิทใจมากขึ้นเริ่มทำดีด้วยเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่พอวันนี้ที่ทั้งสองคนออกมาเที่ยวด้วยกันไอ้มอไซค์คันนี้ก็ขับรถมาเบียดกระจกรถของลิชูพอดีแล้วก็ดวงดีเหลือเกินในคนที่ชนดันมาเป็นนินอีกจากนั้นลานีเธอก็เป็นคนเปิดงานให้เมื่อกี้ชนกระจกรถผัวกูใช่ไหมกูเด็ดคืนแม่งเลยนินเขาก็ขอส่งผู้หญิงแป๊บหนึ่งจากนั้นเขาก็ถามลิชูว่าช่วงนี้ได้มีอะไรกับเมียมั่งปะเนี่ยหรือว่าให้เขาช่วยดีลิชูเขาก็จัดให้อยากมีเรื่องใช่ไหมดูถูกกูไม่พอดูถูกเมียกูด้วยลานีเธอก็ตกใจเหมือนกันที่ผัวเธอโหดขนาดนี้เลยเนี่ยแล้วพอยิ่งเห็นแบบนี้ลิชูเหมือนกับผู้ชายในนิยายที่เธอเคยอ่านเลยสุดท้ายมันก็จบที่ลิชูเขาขับรถตามไปไม่ได้ล้อรถของเขาดันติดทรายซะก่อนและส่วนไอ้นั่นเขาจะหนีออกทะเลแล้วมั้งนะสุดท้ายรถของลิชูก็พังต้องเอารถมาซ่อมอีกและระหว่างที่ทั้งสองคนรอซ่อมรถอยู่ระหว่างนี้ก็แวะมีอะไรกันที่นี่สักหน่อยลานีเธอก็พอใจมากที่ได้สามีแบบนี้สารวัตรเขาก็นั่งฟังตั้งนานเหมือนจะดีนี่แล้วฆ่าผัวตัวเองทำไมเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเลยที่ลานีพูดเพราะว่าในวันเกิดเหตุเพื่อนบ้านก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตอนที่ลานีอยู่ที่บ้านคนเดียวจากนั้นนินเขาก็มาหาที่บ้านและจากนั้นอีกสิบห้านาทีต่อมาลิชูเขาก็กลับมาที่บ้านผ่านไปสักพักหนึ่งลานีเธอก็เดินออกมาจากบ้านประเด็นก็คือถ้าลิชูโดนฆ่าก่อนที่ลานีจะออกมาจากบ้านในตอนนั้นลานีเธอก็บอกให้เด็กคนนี้ไปเรียกลิชูมาปิดประตูบ้านให้หน่อยแต่ว่าเด็กคนนี้เห็นคนมาปิดประตูบ้านก็คือนินมันอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเธอไม่ใช่คนทำแต่ว่าเป็นนินและในตอนที่ลานีออกมาจากบ้านคนปั่นสามล้อคนนี้ก็เป็นคนไปส่งเธอที่ตลาดเขาก็เห็นว่าลานีเดินซื้อของอยู่ที่ตลาดสักพักหนึ่งเลยและก่อนเข้าบ้านเธอก็ให้อาหารหมาที่อยู่แถวนั้นด้วยและจากนั้นบ้านของลิชูก็ระเบิดเพราะงั้นลานีอยู่นอกบ้านตลอดแล้วเธอจะไปฆ่าลิชูได้ไงของขึ้นเลยนี่มึงด่าว่ากูโง่ใช่ไหมสารวัตรเขาก็ติดใจอยู่เรื่องหนึ่งจากที่ลานีเล่าเรื่องมาทั้งหมดลิชูกับนินทั้งสองคนมันก็เกือบฆ่ากันตั้งสองรอบไม่ใช่หรือไงและตัวต้นเหตุอย่างเธอปล่อยให้ชู้กับผัวอยู่กันสองคนและส่วนตัวเองก็มีอารมณ์ไปจ่ายตลาดซะด้วยเอ้าสารวัตรเธออาจจะไปซ่อนอาวุธก็ได้ไงเขาก็คิดว่างั้นเหมือนกันแล้วอาวุธที่ว่าเนี่ยมันจะไปซ่อนที่ไหนได้และระหว่างที่กำลังคิดอยู่สารวัตรเขาก็ได้เบาะแสสำคัญมามันเป็นภาพที่นินกระโดดหนีออกจากหลังบ้านพอดีนี่ไงไอ้สองคนนี้มันต้องร่วมมือกันฆ่าลิชูแน่ๆถ้าเกิดว่าเค้นความจริงจากลานีได้เราก็จะรู้ว่าไอ้นินตอนนี้ไปซ่อนอยู่ที่ไหนแต่ผู้กำกับเขาก็มาสั่งว่านี่สอนอของเราก็เสียเวลาทำคดีนี้นานแล้วเนี่ยเอาเวลาไปทำคดีที่นักข่าวสนใจดีกว่าไหมผู้กำกับเขาก็ให้เวลาแค่สองวันถ้ายังไม่เปลี่ยนคดีทำอีกเขาก็จะไล่คิชอไปอยู่สอนออื่นเลยในเมื่อเวลามีน้อยแล้วถามดีๆลานีก็ไม่ยอมบอกสารวัตรก็สั่งให้ลูกน้องไปเค้นความจริงมาลานีเธอก็โดนตีอยู่ทั้งคืนตีเสร็จลูกน้องก็บอกว่าไม่ได้อะไรเลยท่านไม่เป็นไรงั้นใช้เครื่องจับเท็จเอาโอ้โหและให้กูเสียเวลาตีทำไมเนี่ยและเช้าวันต่อมาลานีเธอก็โดนเข้าเครื่องจับเท็จสารวัตรเขาก็มั่นใจทีนี้แหละยังไงก็ไม่รอดลานีเธอขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหมพอสารวัตรอนุญาตเธอก็แอบเอาตะปูมาใส่ไว้ในรองเท้าของตัวเองแล้วพอเข้าเครื่องจับเท็จเธอก็โดนถามคำถามง่ายๆก่อนอย่างเช่นคุณชื่อว่าลานีใช่ไหม พอลานีบอกว่าใช่เครื่องก็ไม่ได้บอกว่าเธอโกหกงั้นคุณอายุยี่สิบแปดปีใช่ไหมลานีก็บอกว่าใช่เครื่องก็ยังปกติเหมือนเดิมสิ่งที่เครื่องแสดงตอนนี้ก็แค่หัวใจของลานีตอนนี้เต้นเร็วกว่าปกติแค่นั้นเองเจ้าหน้าที่เขาก็ถามว่าช่วยเล่าเหตุการณ์วันนั้นทั้งหมดให้ฟังหน่อยวันนั้นพ่อกับแม่ของลิชูไปร่วมงานแต่งงานที่เมืองอื่นและระหว่างที่ลิชูกลับมาจากที่ทำงานเธอก็ฝากให้ลิชูแวะซื้อเนื้อสัตว์มาให้หน่อยและในตอนที่ลิชูกลับมาเขาก็เห็นว่าเธอยืนคุยกับนินอยู่แต่นินมันก็บอกกับลิชูว่าเธอคิดจะหนีไปกับมันและสิ่งที่นินพูดมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยลิชูก็เลยใช้ให้เธอออกไปซื้อของด้านนอกก่อนจากนั้นเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งสองคุยอะไรกันและตอนที่เธอออกมาจากบ้านเธอก็ลืมปิดประตูเธอก็เลยบอกให้เด็กแถวนั้นไปเรียกลิชูมาปิดประตูให้หน่อยและระหว่างที่เธอซื้อของเสร็จเธอก็แวะให้อาหารหมาแป๊บหนึ่งตอนนั้นแหละที่บ้านของเธอเกิดระเบิดขึ้นแล้วพอเห็นมือข้างนั้นเธอก็รู้ทันทีว่าเป็นของลิชูพอผลออกมาเรียบร้อยสารวัตรเขาก็ถามว่าเป็นไงมั่งไอ้เครื่องนี้มันก็ไม่ได้บอกเลยว่าเธอโกหกแต่แค่คำถามปกติเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันหัวใจลานีถึงเต้นเร็วเพราะงั้นเรื่องที่เธอเล่ามาเราวิเคราะห์ไม่ได้เลยว่าเธอโกหกหรือเปล่าอ้าวแล้วมีวิธีอื่นมั่งไหมเนี่ยมันก็พอมีทางอยู่นะต้องถามคำถามที่ตอบได้แค่ว่าใช่หรือไม่ใช่ซึ่งระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ก็สงสัยว่าทำไมลานีเดินกระเพกจังเลยนี่เมื่อวานพวกคุณตีเธอหนักขนาดนั้นเลยหรือไงสารวัตรเขาก็คิดว่าไม่น่าหนักขนาดนี้นะเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าให้ลองตรวจสอบรองเท้าเธอดูหน่อยไหมแล้วพอลองตรวจสอบดูก็เจอตะปูที่เธอซ่อนเอาไว้เจ้าหน้าที่ก็เข้าใจแล้วเพราะว่าเธอเหยียบตะปูอยู่ตลอดนี่เองเพราะความเจ็บปวดไงหัวใจของเธอถึงเต้นเร็วตลอดเวลาอ๋อแบบนี้นี่เองฉลาดซะด้วยถ้าเกิดว่าเข้าเครื่องจับเท็จอีกก็คงไม่พลาดเลยใช่ไหมและรอบนี้ลานีเธอก็ไม่มีอะไรที่ทำให้เธอเจ็บเจ้าหน้าที่ก็ถามคำถามง่ายๆไปก่อนค่าหัวใจของเธอก็เต้นปกติงั้นคุณช่วยบอกทีว่าคุณเป็นคนฆ่าสามีตัวเองใช่ไหมพอลานีบอกว่าไม่ใช่เครื่องมันก็ยังแสดงค่าปกติเหมือนเดิมเจ้าหน้าที่ก็สงสัยเครื่องกูพังวะเนี่ยถ้างั้นคุณเป็นชู้กับนินใช่ไหมลานีเธอก็บอกว่าใช่งั้นชู้ของคุณฆ่าสามีของคุณใช่ไหมเธอก็บอกว่าเธอไม่รู้เหมือนกันพอเป็นคำถามนี้เหมือนว่าโกหกเว้ยงั้นคุณสองคนร่วมมือกันฆ่าสามีของคุณใช่ไหมลานีเธอก็บอกว่าไม่ใช่ค่าที่แสดงออกมามันก็ปกติอีกสรุปพวกเราไม่ได้เรื่องอะไรเลยและส่วนผู้กำกับเขาก็มาสั่งสารวัตรอีกมึงปิดคดีนี้สักทีดิแล้วก็ไปสืบคดีอื่นแทนส่วนผู้หญิงคนนั้นก็ปล่อยกลับบ้านไปสักทีเหอะสุดท้ายเมื่อไม่มีหลักฐานอะไรเลยลานีเธอก็ถูกปล่อยตัวออกมาแต่คิชอเขาก็ยังเชื่อว่ายังไงลานีต้องรู้เห็นเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมแน่ๆจากนั้นห้าปีผ่านไปคิชอเขาก็ถูกย้ายไปที่สอนอเขตอื่นและระหว่างที่จะนั่งรถไฟกลับบ้านคิชอเขาก็เห็นว่าไอ้นิยายของเดนิสเนี่ยวางขายอยู่ด้วยไอ้นิยายเรื่องนี้แหละที่ลานีเคยบอกว่ามันสนุกมากมันก็คือนิยายรักแนวฆาตกรรมเขาก็เลยลองซื้อมาอ่านดูพออ่านนิยายจบเขาก็เข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าในตอนที่ลิชูกลับมาที่บ้านนินมันก็ปั่นหัวลิชูบอกว่าลานีจะไปอยู่กับมันลานีก็เถียงดิว่าไอ้นี่แม่งโกหกแหมบอกว่าเขาโกหกหัวมึงก็ใช่ย่อยรู้ไหมว่าลิชูมันไปบอกชาวบ้านแถวนี้ว่าอะไรมันไปบอกชาวบ้านว่าเขาเนี่ยนะไปล่วงละเมิดเมียของมันดูดิทุกคนในหมู่บ้านเข้าใจผิดเขาไปหมดทีนี้กลายเป็นว่าเขาเป็นอาชญากรไปซะอย่างนั้นและที่เขามาเนี่ยเขาจะมาบอกไงว่าเขาไม่ใช่อาชญากรเพราะว่าเขาเองก็มีหลักฐานเหมือนกันว่ามันเกิดจากความยินยอมนี่ไงเขามีหลายคลิปเลยเดี๋ยวจะเอาไปให้คนอื่นดูด้วยดูหน้าเมียมึงที่เนี่ยมีความสุขขนาดนี้บอกเขาไปล่วงละเมิดได้ไง ไหนๆก็ไหนๆแล้วแชร์ลงกลุ่มเลยดีกว่าพูดจบลิชูเขาก็เปิดด้วยกระทะก่อนเลยต่อยกันไปต่อยกันมาลิชูเขาก็สู้ไม่ได้หรอกลานีเธอก็พยายามหาของมาช่วยเธอก็เลยเอาขาแกะที่แช่ฟรีซเอาไว้มาฟาดหัวนินซะแต่ด้วยความที่ฟาดแรงไปหน่อยนินตายเลยทีนี้ทั้งสองคนก็ช็อกกันอยู่ว่าเอาไงดีวะเนี่ยตอนแรกลานีเธอก็กะว่าจะมอบตัวลิชูเขาก็ไม่ยอมเพราะไม่ใช่ความผิดของเราสองคนสักหน่อยแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ยอมให้ลานีติดคุกด้วยคุณจำที่นิยายเขียนได้ไหมในทุกการฆาตกรรมที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้คนร้ายจะมีโอกาสซ่อนได้แค่ครั้งเดียวและลิชูเขาก็ไม่ยอมให้เราสองคนต้องมาถูกแยกกันอีกเพราะงั้นขั้นแรกเขาก็สลับชุดกับของนิวก่อนจากนั้นก็เตรียมถังแก๊สแล้วก็น้ำแข็งมาพอเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยลิชูเขาก็หั่นมือนินไปข้างหนึ่งจากนั้นเขาก็เอาแขนของตัวเองแช่น้ำแข็งไว้ข้างหนึ่งพอเริ่มชาเขาก็บอกให้ลานีจัดการเลยลานีเธอก็ไม่กล้าทำอีกใจถึงเหลือเกินลิชูเขาก็เลยต้องจัดการด้วยตัวเองลานีก็รีบมาดูว่าสามีของเธอเป็นไงมั่งลิชูเขาก็เกือบสลบลานีก็เลยพามานั่งตรงนี้ก่อนจากนั้นลานีเธอก็ต้องมาเตรียมทุกอย่างเองทั้งแอลกอฮอล์ก็เอามาราดเอาไว้เตาแก๊สก็ต้องเปิดเอาไว้จากนั้นเธอก็ต้องเดินออกมาจากบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและทุกอย่างก็เป็นไปตามที่เธอเล่าเลยส่วนคนที่มาปิดประตูก็คือลิชูแต่เด็กที่เดินมาเห็นแค่เสื้อเธอก็เลยเข้าใจผิดว่าเป็นนินทางด้านลิชูเองเขาก็เอาหนังสือไปวางไว้บนหม้อแล้วก็เปิดทิ้งเอาไว้และส่วนลานีที่มาที่ตลาดเธอก็เอาเนื้อแกะที่ใช้ฟาดหัวนินมาเมื่อกี้มาให้พ่อค้าแล่ให้หน่อยแล้วพอแล่เสร็จเธอก็เอาเนื้อแกะพวกนี้มาให้หมากินซึ่งมันก็คือการทำลายหลักฐานทิ้งที่เหลือก็รอลุ้นว่าบ้านจะระเบิดเมื่อไหร่และพอบ้านระเบิดลิชูเขาก็โดดหนีไปทางหลังบ้านทางด้านคิชอที่เพิ่งอ่านนิยายจบโอ้โหกูจะบ้าเลยยอมตัดมือตัวเองวางไว้ข้างศพเพื่อช่วยเมียตัวเองเนี่ยนะโอ้โหลงทุนกันขนาดนี้ก็ปล่อยให้มันรอดเถอะเพราะงั้นในทางตำรวจก็เข้าใจว่าชู้รักของลานีได้ฆ่าสามีของเธอแล้วก็หนีหายไปเลยแต่ความจริงก็คือทั้งสองคนพยายามหาทางกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ